สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสโมสรพัทยายูไนเต็ดครับขอนำทุกท่านมายัง หนองปลือสเตเดียมครับสนามเทศบาลเมืองหนองปลือครับในการแข่งขันฟุตบอล PEA U23 Youngster League 2024 ครับคู่ระหว่างพัทยายูไนเต็ดเจ้าบ้านครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok United ครับ รายชื่อของพัทยายูไนเต็ดก่อนนะครับวันนี้มาในระบบ 4-4-2 ครับนำโดยผู้รักษาประตูหมายเลข 31 ครับณัฐกิจคณาพรถาวันพัฒน์ครับ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็ก2คนครับจับคู่กันระหว่างหมายเลข 44 ครับพุทธิพงษ์จันแจ่มศรีครับจับคู่มาดูผังรายชื่อของทาง True Bangkok United ครับมาในระบบเดียวกันครับ 4-4-2 ครับใช้ผู้รักษาประตูหมายเลข 12 ครับณพลบุญวงบุญครับ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็ก2คนครับใช้หมายเลข 5 ครับวรากรหวดวิเศษจับคู่กับหมายเลข 16 ฟิลิป ปิยวัฒน์ฝ่าย พยายามเลาะริมเส้นครับแทงมาตรงๆเอาแล้วพลิกได้แล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษอันตรายครับจังหวะนี้เปิดคัดมาแล้วเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหครับมีทำประตูขึ้นนำเร็วเลยครับ1-0ตั้งแต่นาทีที่2ของการแข่งขันแล้วครับหมายเลข10ครับเป็นทางชูคิดวันณประเภาครับ1-0 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับดูจังหวะนี้ครับขึ้นเกมมาทางซ้ายครับแล้วแทงมาตรงๆทะลุครับแล้วพลิกบอลได้ครับมา แล้วเป็นทางณัฐกิจครับเปิดแอสซิสต์มาให้กับชูคิดครับ tap in สบายๆครับเข้าไปครับ1-0ตั้งแต่นาทีที่2ของการแข่งขันเลยครับแม่ โอ้โหครับจังหวะขึ้นเกมของกิติศักดิ์ก็ไหลมาแล้วพลิกเอา ได้เปรียบเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว เปิดยัดเข้ามานี่เหลือแค่แปให้ตรงประตูเท่านั้นเองครับนี่เราพลิกจังหวะนี้เป็นหมายเลข13มาเป็นณภัทรนะครับกุตนันครับแอสซิสต์ให้กับทางชูคิดครับ เอาเข้ามาทางซ้ายบ้างครับ มีทางปรุณฤทธิ์ครับปรุณฤทธิ์ถึงบอลไหมปรุณฤทธิ์บังเหลี่ยมเอาครับมาเข้าทางปรุณฤทธิ์บังได้เอาครับปรุณฤทธิ์ได้บอลแล้วพลิกบอลได้หรือเปล่าครับไม่ตัวสอดไปแล้วธนกรครับธนกรเติมขึ้นมาแล้วเปิดคอร์สมาแล้วโมงเช็ดแล้วเรียบร้อยครับเป็นประตูตีเสมอครับแล้วเป็นกัปตันทีมครับหมายเลข7ครับอธิพัฒน์เพชรรัตน์ครับในนาทีที่21ครับ หมายเลข7ครับ และผู้ทำประตูตีเสมอให้กับพัทยายูไนเต็ดผู้เล่นหมายเลข7ครับอธิพัฒน์เพชรรัตน์1-1ครับโอ้แล้วมงจังหวะสุดท้ายได้ยอดเยี่ยมมากครับฉลับผู้เล่นของทางพัทยาทางทรูแบงค็อกครับเข้าประตูไปครับเป็นประตูตีเสมอให้กับทางพัทยายูไนเต็ดครับอธิพัฒน์เพชรชลัดครับ1-1ครับ โทนี่ครับทุ่มมาที่ทางอธิพัฒน์ครับพลิกบอลเสียบอลให้กับทรูแบงค็อก เปิดบอลไกลยาวครับแล้วติดออกมาเกี่ยวไม่ได้เลยครับเอาครับยังมาเข้าทางของทางนพรัตน์ลากจี้เข้าไปข้างหน้าปากประตูมีใครไหมมีตัวสอดไหลไปแล้วครับมีตัวสอดเข้ามาแล้วเปิด cut back มาโอ้แล้วเข้าขวาเต็มข้อครับเรียบร้อยครับโอ้ชูคิดครับวันณประเภาครับ ในนาทีที่56ครับ ประตูที่2ของเจ้าตัวครับ เอาครับ จังหวะขึ้นมาทางขวานี่แหละครับแล้วมีตัวสอดครับเป็นเอกราชครับเอกราชวิ่งมาแล้ว cut back มาแล้วข้ามหลอกแล้วโตจุดโทษเลยครับจุดนัดพบครับหวดเรียบร้อยครับชูคิดวรรณประเภายิงเด็ดขาดมากครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับเปิดคัดมาแล้วมันเต็มข้อจริงๆครับระยะนี้ทิศทางนี้โอ้สุดปัญญาที่ณัฐกิจจะป้องกันได้ครับ โอ้เปิดมาเข้าจุดนะมี2คนด้วยครับมีข้ามหลอกจังหวะหนึ่งแล้วยิงยัดไปเลยครับ ทีเด็ดทีขาดครับพลิกออกมาทางซ้ายครับเอาครับ เกมเริ่มเปิดมากขึ้นครับสวิตมาทางขวาแล้วครับ เอาพักอกลงได้เอาแล้วหลุดขึ้นมาในกรอบเขตโทษแล้วไหลมาแล้วจับบอลด้วยขวาอัธพรเรียบร้อยครับ1-1ครับอัธพรและปานแก้วครับทำประตูตีเสมอนาทีที่80ครับ ให้พัทยายูไนเต็ดครับ แม่ดูจังหวะ replay ครับจังหวะนี้ครับทิ้งบอลยาวมาแล้วเอาบอลลงได้ดีครับอธิพัฒน์ครับแล้วเปิดมาถวายพานพลิกจับบอล turn up แล้วต่อกลับ360องศาครับยิงยัดเข้าไปเลยครับสำหรับอรรถพรและปานแก้วครับทำประตูตีเสมอ 2-2 ให้กับทาง พัทยายูไนเต็ดครับแล้วเป็นประตูที่3ของเจ้าตัวในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับเอาละครับ ตีเสมอและสุดมันครับจังหวะนี้ครับนี่แหละครับ สู้กันแบบฝีมือครับเสมอกันแล้วครับเอาบอลลงได้ดีครับแล้วเหลี่ยมได้เปรียบด้วยครับแล้วเปิดมาถวายพานี่จับด้วยขวาแล้วพลิก360เข้าซ้ายแล้วกลับตัวยิงครับโอ้ตรงนั้นมีช่องอยู่นิดเดียวครับเอาครับตีเสมอได้ อัตพรและปานแก้วครับ โอ้โหครับ สุด แล้วชิงหม่งเอาครับมาเข้าทางของพัทยาจิ้มบอลสุดท้ายกระดอนมาแล้วฟิลิปเปิดบอลไม่ค่อยดีอ้อไม่ ชุนตะลงมาช่วยครับเป็นทางกิติศักดิ์ครับขออภัยกิติศักดิ์ยกขึ้นมาแล้วตัดบอลได้ครับเอาแล้วครับปลุลิศไหลย้อนมาให้กับอิทธิพัฒน์มาให้กับเอาแล้วอัตพรแม่จะไหลย้อนกลับมาครับเพื่อนยังไม่พร้อมครับ อัตพรเสียบอลแล้วจะได้โต้มาอีกครั้งครับชุนตะ และผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เสมอกันไป2-2ครับพัทยายูไนเต็ด2 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด2ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับพัทยายูไนเต็ด2 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด2ครับทรูแบงค็อกประตูขึ้นนำจากชู